ในคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับโรคสมาธิสั้น และก็วิธีการรักษากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำเพื่อเป็นการให้ความรู้เท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อการรักษาในเชิงการแพทย์นะครับ โรคสมาธิสั้นนะครับผมก็จริงๆแล้วนะครับมีสาเหตุมาจากตัวพันธุกรรมเป็นหลักนะครับผมอาอาการนะครับของโรคสมาธิสั้นเนี่ยก็สามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่มนะครับผมกลุ่มแรกเลยก็คือตัวเด็กเนี่ยนะครับผมจะเรียกว่าจดจ่อนะครับอยู่กับงานหรือว่าอยู่กับการเรียนอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับคืออยู่ได้แป๊บเดียวนะครับสั้นมากแล้วก็จะแบบเหม่อแล้วแล้วก็จะแบบล่องลอยไปตรงอื่นแล้วนะครับผมแล้วก็เขาจะจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมจำได้น้อยมากนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นก็คือเขาจะแบบเรียกว่าอยู่ไม่สุขนะครับผมอยู่ไม่นิ่งเลยคือเขาจะ ทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าจะเล่นซุกซนหรือว่าทำนู่นทำนี่นะครับผมอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผม แล้วก็รวมทั้งมีอาการในเรื่องของการพูดเยอะด้วยนะครับพูด พูดไม่หยุดพูดเยอะนะครับแล้วก็อาจจะพูดแทรกนะครับเวลาที่คนอื่นพูดด้วยเหมือนกันนะครับผมเนาะซึ่ง ตัวอาการนะครับผมของโรคสมาธิสั้นเนี่ยนะครับผมก็ จะพบนะครับอยู่ในเด็กที่มีอายุต่ำกว่าเจ็ดขวบนะครับผม เนาะอันนี้อาการก็จะเห็นได้ชัดมากนะครับแต่สำหรับเด็กนะครับที่เป็นโรคสมาธิสั้นแล้วเนี่ยนะครับพอเขาโตขึ้นนะครับผมอาการของโรคสมาธิสั้นเหล่านี้เนี่ยก็จะค่อยๆบรรเทาลงนะครับแต่ว่ามันก็ยัง มีให้เห็นอยู่บ้างนะครับแต่มันก็คือน้อยลงนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวโรคสมาธิสั้นนะครับก็ มีสาเหตุนะครับผมมาจากการที่สมองส่วนหน้านะครับแล้วก็สารสื่อประสาทบางตัวนะครับผมทำงานผิดปกตินะครับ หรือว่าถ้าจะเรียกให้ถูกก็คือตัวพัฒนาการของสมองส่วนหน้าเนี่ยก็น้อยกว่าปกตินะครับแล้วก็ตัวสารสื่อประสาทนะครับที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการคิดนะครับผม ความจำนะครับการควบคุมตนเองการควบคุมอารมณ์นะครับผมทำงานน้อยกว่าปกตินะครับนั่นทำให้ตัวเด็กเนี่ยเกิดโรคสมาธิสั้นขึ้นนะครับผมก็มักจะมีมาจากหนึ่งเลยก็คือตัวคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับหรือทั้งคู่เลยนะครับเป็นโรคสมาธิสั้นมาก่อนอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง ตัวลูกเนี่ยนะครับตัวเด็กเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นโรคสมาธิสั้นสูงนะครับผมแล้วก็นะครับผมอีกสาเหตุหนึ่งเลยนะครับก็มาจากการที่ ในขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะครับ มีการดื่มเหล้านะครับสูบบุหรี่นะครับมีการใช้สารเสพติดได้รับสารพิษบางอย่างนะครับเช่นสารตะกั่วนะครับหรือว่าตอนเด็กคลอดนะครับมีการคลอดก่อนกำหนดนะครับแบบนี้ก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคสมาธิสั้นในตัวเด็กได้เหมือนกันนะครับผมวิธีการแก้นะครับผมสำหรับตัวเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นนะครับก็ถ้าเราไปพบกับจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะครับผม คุณหมอเขาอาจจะให้ยานะครับให้ยาเด็กนะครับผมซึ่งเป็นยาที่ชื่อว่า เมทิลเฟนิเดตนะครับผมก็เป็นตัวยาที่กระตุ้นนะครับการทำงานของสารสื่อประสาทนะครับแล้วก็สมองส่วนหน้าเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เรื่องของอาการโรคสมาธิสั้นเนี่ยนะครับดีขึ้นนะครับผม หรือนอกจากนี้นะครับ เราอาจจะให้เด็กนะครับได้รับประทานสารอาหารนะครับที่ช่วยในเรื่องของการทำงานของสมองแล้วก็สารสื่อประสาทนะครับทำให้ตัวสมองนะครับสมองส่วนหน้าแล้วก็สารสื่อประสาททำงานได้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันนะครับคือการได้ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับผม ในเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับผมซึ่งเนื่องจากตัวเด็กเนี่ยเขาอาจจะมีสมาธิที่สั้นใช่ไหมครับผมคือจดจำอะไรจดจ่ออะไรได้ไม่นานนะครับเวลานะครับที่เราพยายามจะให้งานเด็กนะครับผมเด็กที่เป็นสมาธิสั้นเนี่ยเราก็ควรจะซอยงานให้สั้นลงนะครับแบ่งงานให้สั้นลงนะครับคือเด็กเนี่ยเนื่องจากเขาจะไม่สามารถทำงานนานๆได้อยู่แล้วนะครับเราก็คือให้งานเขาเป็นงานสั้นๆนะครับผมให้งานสั้นๆเนาะเป็นงานย่อยๆสั้นๆนะครับที่ทำได้แบบไม่ต้องคิดเยอะนะครับทำง่ายๆปุ๊บอ่ะแล้วก็ให้เวลาพักนะครับจากนั้นก็ให้งานถัดไปครับให้งานถัดไปพักให้งานถัดไปพักให้งานถัดไปแบบนี้นะครับผม เราไม่ควรให้งานเด็กนะครับแบบสั่งงานทีเดียวรวดเดียวแล้วให้เด็กไปทำยาวๆแบบนั้นก็จะไม่เหมาะสมนะครับสำหรับเด็กที่มีอาการโรคสมาธิสั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับเด็กโรคสมาธิสั้นที่มีอาการแบบอยู่ไม่สุขนะครับอยู่ไม่นิ่งเนี่ยเราก็อาจจะมอบหมายงานนะครับให้เขาไปทำงานที่ เน้นออกกำลังกายนะครับเน้นเน้นการใช้ แรงงานเนี่ยมากกว่าที่จะต้องใช้สมองใช้ความคิดเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการมอบหมายงานได้เหมือนกันเนาะนอกจากนี้นะครับผมสิ่งสำคัญเลยก็คือในเรื่องของการให้รางวัลนะครับการให้คำชมเชยนะครับกับเด็กนะครับเวลาที่เด็กเนี่ยสามารถทำอะไรได้ดีนะครับผม เวลาที่เขาทำงานเล็กๆงานหนึ่งเสร็จนะครับเราก็อาจจะให้ชมเชยให้รางวัลเขานะครับผมแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการดุด่าว่าร้ายนะครับผมแล้วก็ พยายามนะครับมีการเตือนเขาเป็นครั้งคราวนะครับเวลาที่เขาเริ่มมีอาการเหม่อลอยนะครับหรือว่าเริ่มแบบทำงานงานหนึ่งไม่สำเร็จนะครับก็ต้องมีการเตือนเขาบ้างเนาะเพราะว่า ในหลายๆครั้งนะครับที่ตัวเด็กไม่สามารถควบคุมความคิดตัวเองตรงนี้ได้นะครับเนื่องจากตัวโรคนี้เองเนาะซึ่งนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือผู้ปกครองคนไหนนะครับที่ สงสัยว่าบุตรหลานนะครับของเราเนี่ยมีภาวะโรคสมาธิสั้นหรือเปล่านะครับผมเราสามารถปรึกษานะครับจิตแพทย์นะครับจิตแพทย์เด็กและก็วัยรุ่นนะครับผมได้ตามโรงพยาบาลทั่วไปเลยนะครับเนาะแล้วก็โรคสมาธิสั้นนะครับผมมีในยุคสมัยนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าโรคสมาธิสั้นเทียมเหมือนกันนะครับก็คือไม่ได้เกิดมาจากสาเหตุนะครับทางพันธุกรรมที่ผมเล่าไปนะครับแต่ว่า มาจากการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเช่น เราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับเรา ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันอย่างเงี้ยมากเกินไปนะครับก็ทำให้การความสามารถในการจดจ่อนะครับการมีสมาธิลดลงนะครับผมซึ่งก็อาจจะมาจาก การเล่นโทรศัพท์เนาะตอนนี้มันมันเร็วมากนะครับอินเทอร์เน็ตมันเร็วนะครับผมเราทำอะไรหลายๆอย่างได้ดั่งใจเยอะนะครับเพราะฉะนั้นบางทีที่จะต้องมีการนั่งจดจ่ออะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนานๆเนี่ยนะครับผม เราก็ทำได้แย่ลงนะครับหรือการทำงานที่เรียกว่า multitasking นะครับผมการที่ต้องทำหลายๆงานพร้อมๆกันเนี่ยนะครับมันก็ทำให้สมาธิของเราแย่ลงด้วยเหมือนกันเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มโรคสมาธิเทียมแบบนี้นะครับโรคสมาธิที่ไม่ใช่เกิดจากพันธุกรรมเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามนะครับผมลดสิ่งรบกวนนะครับให้ได้มากที่สุดเนาะนะครับผมแล้วก็ลดการใช้งานนะครับในเรื่องของโซเชียลมีเดียแบบนี้ก็ ช่วยให้ให้เราเนี่ยลดการการวอกแวกนะครับการ distraction ออกไปได้เยอะเหมือนกันนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับผมสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ YouTube Channel PAULPAWIT Edu to the Journey นะครับผมนอกจากนี้เรายังมี Website ดับเบิลยู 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 ดอท PAULPAWIT ดอท คอม นะครับที่รวบรวมไฮไลท์ของ PAULPAWIT เอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเรียนนะครับผมวิดีโอประจำสัปดาห์แบบนี้นะครับแล้วก็บทความดีๆเอาไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเรามาเก่งขึ้นไปด้วยกันสวัสดีครับ